สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ อยู่กับเกม The Sims 4 ภาค Island Living Iceland Living อะไรก็แล้วแต่นะครับผมมาเล่นกันดีกว่า ไม่ได้เล่นมากี่วันแล้วเนี่ย เกือบสัปดาห์นึงมั้ยเนี่ย น่าจะไม่ถึงนะฮะ โอเค แล้วก็เหมือนว่าวันที่ 18 ตุลาที่จะถึงนะฮะ หรือว่าเราอาจจะเป็น 19 ก็ได้ ตอนนี้เขาจะให้เราเปิดเล่นฟรีนะผมสำหรับภาคหลักนะ แล้วก็เหมือนเขาจะมีอัปเดตเพิ่มนะฮะ โอ้ Emily here to help อ๋อ นี่ มีคำสั่งมาช่วยด้วยแฮะ มี special gift มาให้ด้วยนะ ได้สิ yes คุณรู้ไว้ WASD งานขยับเลื่อนภาพอ่ะฮะ ขอบใจ ซูมเลื่อนเมาส์ เข้าออก นะฮะ นี่คือสถานะของซิม Feeding you sim อ่ะฮะ นี่คือการเล่นเมนูของ play กับ stop หรือเร่ง มีพอสกด 1 กด 2 กด 3 ฉันรู้ กดข้ามข้ามไป ถ้าเราเรียนรู้จนเสร็จเราจะได้เงินประมาณ 5,000 ซิมลิออนนะผม อือฮึ thanks โอเค เมนูคำสอน Center เหรอ Help Center เออ ก็ดีแฮะ Basic มีสอนด้วยนะผม สอนเล่น ดีเหมือนกันนะ เอมิลี่จัง โอเค เดี๋ยวไปดูรอยสักเสื้อผ้าหน้าผมอะไรว่าไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปเช็คหน่อยสิ ใครอยู่บ้านบ้าง โอเค เดี๋ยวเรามาดูในนี้ดีกว่านะครับผม The Sims 4 เกมอัปเดต patch วันที่ 12 ตุลาที่ผ่านมานะครับผมสำหรับตัวเกมหลัก ก็จะมีอัปเดต 12 ตุลาก็จะเป็น Emily Health Center ที่เขาเพิ่งเด้งมาเมื่อกี้ครับผมเป็นการสอนวิธีเล่นนะฮะ ไม่มีอะไรมาก อันนี้อุปนิสัยพิเศษที่เพิ่มเข้ามานะผม Royal อุปนิสัยซื่อสัตย์นะฮะ อุปนิสัยใหม่ แล้วก็ทรงผมใหม่ที่เอมิลี่ใส่อยู่นะฮะ มีเฉพาะวัยรุ่นจนถึงวัยผู้สูงอายุนะครับผม มีแว่นด้วย แล้วก็เสื้อกันหนาวนะครับผม รอยสัก 1 2 3 มีด้านหลัง 4 ตรงขา 5 ขายข้าง แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นพัดลมนะครับผม ติดเพดาน สวยๆเลยครับผม อันนี้ก็ว้าว มีอะไรเนี่ย UI เหรอ ปรับโฉม UI ใหม่ ไอคอน โอเค แก้ไขบั๊กต่างๆ นะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณทางเว็บของ What the Suck ด้วยนะครับผม What the Suck Gaming โอเค เดี๋ยวไปเล่นกันดีกว่านะฮะ ไป ไหนดูซิ ขอดูทรงผมก่อนเลยละกันครับทรงดูสดทรงผมแล้วน่าจะเป็นทรงผมมัดนะครับผม ทรงไหนกันนะ ทรงนี้หรือเปล่า ทรงนี้นะครับผม มีปากกานี่แนบไว้อยู่นะครับผม ทรงผมสีดำก็ดูดีแหละ ถ้าสีอื่นก็จะเห็นชัดๆหน่อยนะครับผม สีปากกาเองก็เปลี่ยนไปด้วยเหมือนกันนะครับผม โอเค ประมาณนี้ดีกว่า ต่อไปก็เรื่องแว่นเหรอ ไหนดูสีสิ อันนี้แหละ แว่นนี้แหละครับผม มี5สีเลยเนาะ ว้าว จังหวะนี้ต้องใส่สีแดงค่ะ จะได้ดูเด่นๆนี่ ทรงมาดูใหญ่ๆดีฮะ ใช้ได้ครับ แล้วก็เสื้อผ้าใช่ไหมครับ ดูจากเสื้อแล้วน่าจะเป็นเสื้อโปโลหรือเปล่า เป็นเสื้อโปโลฮะ โอเค จริงด้วย มีกี่สีเนี่ย มีประมาณ9สีเหรอ สีที่ยังเด่น ชุดพนักงานแท้ๆเลยนะครับเนี่ย ฉันขอเป็นสีส้มแล้วกันนะ ขออนุญาตเช็ครอยสักแป๊บ ร่างกาย สีผิวน้องแทนแล้วนะครับผม รอยสัก yes อันใหม่ อันนี้แล้ว1 อันนี้2ใช่ไหม เป็นรูปลายเพชรซิมนะครับผม มีหลายสีเลยฮะ อันนี้ก็อีกลายหนึ่ง ลายรูปน้องบัวนะครับผม พืชบัว อันนี้ก็เช่นกัน ใช่หรือไม่ น่าจะใช่แหละ อันนี้ใช่หรือไม่ เพชรซิม มีดอกกุหลาบ น่าจะใช่แหละครับ โอเค น่าจะมีประมาณนี้ ใช่ อุปนิสัย แต่ว่ามันเปลี่ยนอุปนิสัยไม่ได้นะผม ต้องไปแบบสร้างซิมมาใหม่นะ ไม่งั้นก็ให้น้องป๊อปปี้เขาโตเลย เราจะได้เพิ่มอุปนิสัยเพิ่มได้นะผม เสร็จแล้ว เนี่ยน่ากินอย่างมากเลยทุกคน
Simalum.
อะไรอย่าเพิ่งหยิบข้าวกินนะ เดี๋ยวจุดเค้กวันเกิดก่อน ตรงนี้ไม่ได้ อ่ะ ตรงนี้ได้ไหม แล้วก็เค้กวันเกิด เดี๋ยวแม่จุดเค้กวันเกิดให้นะทุกคน
Levar. Himshpa Justice.
วันนี้วันเกิดใครเอ่ย ของน้องป๊อปปี้ใช่ไหมเอ่ยคะ ใช่ค่ะ
Avenue Smishy.
ของหนูเองค่ะ
<laughs> Ruby.
งั้นก็เป่าเลยค่ะ ขอพรเลย ใครมาหน้าบ้านมันอะ
Bethate Pelka.
ไม่สนใจ เป่าเค้กก่อนนะลูกนะ
Elvajero Umbra.
อยากกินพิซซ่ากินก่อนได้นะคะลูกนะ
Tribal. Sheshere.
อ่ะ เป่าลูก เป่า อ่ะ คุณแม่สเตซี่มาหา
Abatani.
สวัสดีค่ะ อย่าไปกัด เดี๋ยว ไปนั่งด้วยกันมันได้เหรอเธอ <laughs> ฉันว่ามันไม่ได้นะ ฉันไม่รู้จะพูดยังไงดี เอาแบบว่าฉันจะเซฟรูปอันนี้ไว้ <laughs> ฉันชอบ very good <laughs> มีขยับโต๊ะให้ด้วยนะ
Uh-huh.
<laughs> บากบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้ย ผมนี่ปวดหัวเลยครับ ไปโกนขนก่อนคุณแม่ เดี๋ยวเข้ามากิน แล้วน้องเมื่อไหร่น้องจะไปเป่าเค้กกันเนี่ย
Shupaza Volmip? Oh.
ไปเป่าเค้กสิลูก
Robin!
หยุดคุยกันก่อน ไปเป่าเค้ก
Ida
จะได้จบๆ
Flynn.
เอาล่ะ สุขสันต์วันเกิดนะน้องป๊อปปี้ เอาเป่าเลยค่ะลูก เป่าแรงๆเทียนยังไม่ดับเลยค่ะลูก
Way
เอาเป่าใหม่นะฮะ
Nah.
เก่งมาก
Ha.
เอาดะ
Yat.
ได้เวลากายร่าง เลิกปณิธาน อ่าฮะ สลับแล้วคงน่าจะเป็นหมาป่าอยู่แล้วล่ะนะ โอเค โอ้ยสายใหม่มาเลย อยู่ในหมวดของอันไหนนะ สังคมครับนี่เลย การซื่อสัตย์ อันนี้เขายังแปลยังไม่เสร็จนะครับผม ไม่เป็นไรก็เราก็ใส่ไป จบด้วยเกียรติยศนิยม ยินดีด้วยป๊อปปี้ ผ่านวัยมัธยมมาอย่างโชคโชนและเรียนจบด้วยเกียรตินิยม เวลาที่เสียไปไม่เสียเปล่า เมื่อคุณเข้าทำงานในวัยผู้ใหญ่จะเริ่มต้นด้วยประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะ ยอดเยี่ยมมาก ยินดีด้วยแม่สาวเกรด4
Lavube.
ปวดฉี่แล้วสินะ ฉันเข้าใจอยู่ อะ
Joe.
หางานก่อนละกัน อุตส่าห์โตแล้ว ดูซิว่าจะทำอะไรดีนะครับ ทำนี่ไหมล่ะ นักอนุรักษ์ น่าจะดีนะ อันนั้นยังไม่ได้เลือกเลย เป็นนักอนุรักษ์ก็น่าจะดี เลือกแล้วกันนะฮะผม ไปเลยแม่สาวน้อย งานจากที่ทำงานค้นคว้าอนุรักษ์ ป๊อปปี้วิลเลียน คุณจะได้เริ่มต้นแบบก้าวกระโดด และรับภาระงานได้หรือไม่ ตกลงสิ
Rena.
อ่ะโอ้น้องกำลังจะกลายร่างเลย กำลังจะขายของ ใจเย็นนะ ทุกคนทำให้เขากลัวกันนะครับเนี่ย พยายามควบคุมอารมณ์หน่อย ทุกคนเขากลัวกันหมดแล้ว ป๊อปปี้ นี่พวกเธอยังไม่ชินกับเงินเหรอเนี่ย โอเค ยอดเยี่ยมมาก ซิมของคุณจบการศึกษาด้วยเกียรตินิยม ซึ่งแปลว่าเธอจะทำงานได้เกียรติที่ดีเยี่ยม เมื่อเริ่มงานในวัยผู้ใหญ่ประสิทธิภาพการทำงานของเธอจะเริ่มเพิ่มเร็วขึ้น ได้รับวุฒิการศึกษาแล้ว
Lumpik Penda.
ประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาของป๊อปปี้จะถูกส่งจากทางจดหมาย
Bobani.
เมื่อคุณรับแล้วจะถูกอัดกรอบแล้วเข้าไปอยู่ในช่องเก็บของของครัวเรือน
Correnti Nivazel.
พร้อมนำไปแสดงด้วยความภาคภูมิใจ
Riffa. Bibidoy a bean.
อ๋อ นึกว่าจะไปรับที่นู่นเลยนะ อันนี้เขาอัดกรอบส่งให้เลยนะ โอเค งั้นต้องรอสินะ งั้นต้องรอ เพราะตอนนี้ยังไม่มีจดหมายมาส่งนะครับผม สงสัยต้องรอพรุ่งนี้เช้าอีกทีหนึ่ง เริ่มดูเพดานพัดลมเลย ดูเพดานพัดลมหน่อยสิ เอมิลี่แกอีกแล้วเนี่ย อ๋อ ไม่เป็นไร no thank ไม่มันต้องช่วย ไม่ต้องมาช่วยกู พอละ ฉันรู้ละว่าเล่นยังไง ขอบใจมาก พัดลมนั่นอยู่ในหมวดห้องนอน นี่ มีไอเทมใหม่ ไอเทมบนเพดาน เป็นพัดลมแบบนี้ ชื่อว่า Perfect เป็นรูปแบบซิมพัดลมนะครับผม โอ้ สีเยอะอยู่เดี๋ยวนี้ มีเท่าไหร่วะ 9 12 13 14 นะครับ สวยๆเลยนะฮะ ติดไป1 EA ครับผม ไฟ อยู่ตรงนี้แล้วกัน เนาะพอได้อยู่ โอเค สวยๆเลยครับ จริงๆว่าผมจะเปลี่ยนบ้านแล้วนั่นนะ <laughs> แต่แค่มาลองของเฉยๆครับผม ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวก็จะได้เปลี่ยนบ้านละ โอ้ย เห็นลายสักแล้วสวยๆเลยนะเนี่ย เพื่อนๆ ใช้ได้อยู่
Unga Blushy.
อาจารย์ใหญ่ทำอะไรคะเนี่ย
Ah, Baragaba.
เก่งก้าป่ะ
Huh? Kemple Veruda.
ดีครับผม ดูงานมาแล้วเหรอ ของน้องป๊อปปี้ แต่สภาพป๊อปปี้นี่ไม่ค่อยไหวเลยนะ งั้นลองทำงานที่บ้านแล้วกัน ทำอะไรบ้าง เก็บตัวอย่างจากมหาสมุทร แล้วก็เก็บตัวอย่างน้ำตก แต่คิดว่าผมต้องพาน้องไปพักผ่อนก่อนนะฮะ แล้วทำไมน้องยืนบั๊กอยู่อย่างนั้นนะเนี่ย สงสัยน่าจะบั๊กอีกแล้วนะครับผม นอนได้ไหม นอนได้ <laughs> แต่สกิลวี่น้องมันบั๊กอะ ช่างมัน วันนี้มีจดหมายมานะครับ ต้องเป็นจดหมายของฉันแน่นอน เอาไม่ใช่ บินค่าน้ำค่าไฟ บ้าจริง ไปฮะ พาน้องไปทำงานกันนะ เกี่ยวกับงานนักอนุรักษ์ธรรมชาตินะจ๊ะ ไปฮะ ว้าไปเลย ทำที่บ้าน ก็ต้องออกไปทำที่อื่นอยู่ดี มาถึงแล้ว ยาฮู เอาละ ไปทำงานกันดีกว่า เก็บตัวอย่างถ่ายรูป อ่ะ เก็บแถวน้ำตกก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆ วันนี้เก็บได้ ไปครับ เป็นไงบ้าง น้ำตกอร่อยไหม
Isoa. Barley.
ต้องรอสักพักหนึ่งก่อนถึงจะถึงทำสิ่งนี้ได้อีกครั้ง
Oh, Ejabe.
งั้นถ่ายรูปเล่นดีกว่า
Ebadu.
คนแถวนี้ก็เป็นนักอนุรักษ์เหมือนกันนะครับผม ทำงานเหมือนกันเลย ถ่ายรูปค่ะ นี่ ถ่ายในน้ำตกเปียกไว้นั่น
Bye.
ไม่รู้ค่ะ วิชักจะหิวข้าวซะแล้วสิ มีอะไรน่ากินบ้างนะ ปลาเรามีหรือเปล่า ไม่มี มันมีแต่ผลไม้ปกติอะกินแล้วน่าจะไม่อิ่มเท่าไหร่อะแต่ก็กินไปเถอะ จริงๆตกปลาแล้วหาอะไรกินก็ได้นะ สวาปาม สวาปามไหมครับ เก็บตัวอย่างจากมหาสมุทร ต้องรอสักพักหนึ่งก่อนจะถึงทำสิ่งนี้ได้โอเค ต้องรออีกแล้วเหรอเนี่ย ต้องใช้เวลา ต้องกี่นาทีเนี่ย นานไหมฉันไม่รู้เหมือนกันอะอ๋อ เก็บตัวอย่างครับผม ขึ้นมาหนึ่งนะ โอเค ต้องรอสักพัก เราต้องวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยครับผม ต่อไปก็น้ำตก เก็บไม่ได้ ต้องรออีกเหมือนกัน จนน้องแบบนอนในน้ำมาแล้วอ่ะ <laughs> ไอ้ลูก โอ้โห นอนในน้ำมาแล้วกู ลูกฉัน ฉี่มันตรงนี้ไปเลยลูก
Kimba!
อย่าไปกลัว เราเป็นมนุษย์หมาป่า เออฉี่ไปเดี๋ยวหาข้าวกินด้วย อันนี้ต้องใส่ต้องไป จับปลาเล่นแล้วล่ะ ไปน้ำลึกครับผม ต้องซื้อปืนยิงปลาก่อน แล้วก็ ดำน้ำ ยิงปลาใช่เพื่อไปหาปลากิน ป๊อปปี้เห็นปลาตัวใหญ่ตัวหนึ่งอ่ะแต่แล้วมันก็หายไปในน้ำลึกที่มืดอ่ะเอ้า
Palingo.
ก็แปลว่าไม่ได้ปลาแหละก็นั่นแหละอ่ะจับใหม่ลูก พยายามเข้านะ น้องได้แล้วนะเป็นปลาหางนกยูงอ๋ออย่างนั้นก็ยังดีเว้ย โตได้ก็ยังกินอิ่มอยู่เว้ยตรงนี้ น้ำเปลี่ยนเป็นสีฟ้าไปซะแล้วนะ โอเคขึ้นบกมาก่อนแล้วลูกมา เนื้อปลาหางนกยูงเนื้อแน่นๆอร่อยจังเลยนะ แล้วก็ทำความสะอาดตัวเองซะหน่อยละกัน วันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย เก็บตัวอย่างจากมหาสมุทรเก็บจากน้ำทะเลน้ำตกยังไม่ได้อะสงสัยเราเก็บน้ำทะเลไปแล้ว งั้นต้องรอสินะ ก็อย่างเช่นเราต้องไปทำอย่างอื่นก่อนต้องรอสักพัก นี่ไงได้แล้วไปเก็บตัวอย่างต่อ โอเคครบ3แล้วเก็บตัวอย่างจากน้ำทะเล ที่เหลือก็เหลือแค่น้ำตกแล้วนะครับผม ว่างๆอย่างนี้ต้องไปตกปลาเล่นหาปลากินดีกว่านะ ตกปลาโดยใช้เหยื่อ ใช้โลหะแห่งความตาย หรือเปล่า ใช้บิโกเนียแล้วกันเอาดอกไม้ไปล่อ ปลาจ๋ามาแล้วเอา
Oh.
ป้าจะไม่กล่องสมบัตินะเนี่ยไม่ใช่ปลานะ ได้นิ้วมือแห่งซูรานี่ <laughs> เดี๋ยวตกปลาได้ของก็ได้กล่องสมบัติกันเหรอเนี่ยเอากล่องสอง คุณได้ตกได้มะพร้าวกูจะเอาเนื้อปลาไม่ใช่มะพร้าว เจ้าบ้าปลาเอาตัวเยอะจะแกะเอา
Ah.
อะไรเนี่ยได้แต่สมบัติ ชิ้นส่วนอัปเกรดปรับปลา
Oh.
เหงื่อจะยื้ออะไรครับ เจ้านายของป๊อปปี้พอใจกับงานที่เธอทำมาจากบ้านนะ แต่ดิฉันยังทำไม่เสร็จเลยอ่ะ เอาละอัพแต้มมนุษย์หมาป่าซะหน่อยหอนใต้แสงจันทร์ เอาหอนใต้แสงจันทร์มา งานเก่ายังไม่เสร็จเลยให้ตายสิ แต่เจ้านายของฉันก็พอใจแล้วล่ะนะ จะได้ปลาจริงๆใช่ไหมเออแค่นั้นแหละ
Oh.
ตัวใหญ่ๆเบิ่มได้เนื้อปลากินสักทีนะ
Mau.
ไม่ต้องพูดถึงอะไรแล้วจับมัมไปก่อนแล้วกันหิวมากเลย นี่ เป็นไงบ้างเนื้อปลาอร่อยไหมอร่อยอยู่นะ ก็มันอร่อยนี่นะ
Oh.
เฮ้อชิอ่าแล้วกาไล่แล้วครับ ควบคุมตัวเองให้ได้แม่สาวน้อยของฉัน ควบคุมตัวเองไม่ได้ ระวังน้องออกอาละวาดนะครับโอ้ยงานเริ่มแล้วนะแม่สาวน้อย ก็จะกลับร่างเก่าได้เหนื่อยแน่ๆเลยพยายามควบคุมอารมณ์ ดีมาก แล้วก็รีบไปทำงานได้แล้ว
You.
หัวหน้าเขาเดือดแล้วเนี่ยว่าทำไมไม่ไปทำงาน
Yeah, befallen.
ไปฮะ โอเค อย่างน้อยมันก็เสร็จแล้วนะ โอเคผมคิดว่า เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาเล่นเพิ่มกันต่อแล้วกันนะสำหรับภาค Island Living นะครับผมวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับบาย